ครับ เห็นน้ำตกไหมครับผม พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเด้อ บัดนี้ผมสิถ่ายฝากไปสู่เบิ่ง โอ้ สวยงามจริงๆ ครับ น้ำตกถ้ำโสดา ครับ มันเป็นเถิบหินนะครับเด้อ สิเอิ้นว่าหยังล่ะเหรอ ภาษาอีสานเอิ้นว่าเถิบหินติ โอ้ สวยสวยครับ สุดยอดเลยครับ เบิ่งต่อมาจากคลิปวังหันนี่เด้อครับเด้อ คันไผมาเบิ่งคลิปนี้แล้ว คันบ่ได้เบิ่งคลิปวังหันให้ย้อนกลับไป บรรยากาศที่ผมถ่ายมาทีแรกมันยาวโพด ผมเลยตัดออกครับ ป่าแมดไม้ยังอุดมสมบูรณ์ครับ โอ้ ความมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติ ยอมรับว่าสวยงามเนาะครับเนาะ จะเป็นพระมาปฏิบัติกรรมฐาน ก็เงียบสงบดีครับ ถามว่าพวกนักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาบ่ฮอดปานใดหรอกครับ มันอยู่ไกล อยู่ในๆ ครับนี่ผมบืนเข้ามาผู้เดียว เวลาขณะนี้ก็ฮอดสิค่ำแล้ว ผมก็สิได้ฟ้าวออกไปอยู่ สิมาถ่ายให้ทุกคนดู ได้ยินเสียงบ่ครับ ไม่รู้น้ำมาจากไหนนะครับ เป็นน้ำธรรมชาติ นี่คือน้ำตกถ้ำโสดานะครับ สวยงามจริงๆ ครับ อันนี้จะเป็นเทิบหินขนาดใหญ่ถ้ำนะครับ เป็นถ้ำ ครับ นี่คือน้ำตกถ้ำโสดานะครับ อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม สวยงามแบบธรรมชาติครับ เดินไปเรื่อยๆ โอ้ ถ้ำไหมพี่น้อง อันนั้นเป็นโขนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นที่สอง อันนี้ผมมาคนเดียวเด้อครับ บรรยากาศมันก็อยากสิวังเวงแหน่จักหน่อย มันเป็นตาเข้าไปต้อยบ่ล่ะพี่น้อง เอ้ย โอ้ สวยงามครับ พี่น้องเอ้ย มาเที่ยวมาหยังก็ได้เด้อครับ เพิ่นก็ให้เข้าเบิ่งอยู่ แต่ว่ามาด้วยความเงียบสงบครับ ผมก็คือสิกลับคืนแล้วล่ะครับ มันมาผู้เดียว เวลาขณะนี้ก็ค่ำแล้ว ไม้ก็ดีๆ ทั้งนั้นเลยครับ